สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับผมก็เป็นกิจกรรม Daily Quest ห้า วันนะครับก็อย่าเป็นกิจกรรมอะไรบ้างก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปกันนี้ผ่าน playlist อ่า Ragnarok M ได้ใน playlist อ่าใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมโอเคเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยครับโหลุมตีผมใหญ่เลย เจ้าโพลิงนะครับผมพีนาต้านะ โอเคกิจกรรม quest นี่ครับ Countless นะครับ แล้วก็ Candy นะครับผมอยู่ที่ Dream City นะครับผม เอ็น พี ซี นะครับผม ก็เป็น กิจกรรม quest ห้าวันนะครับผม เป็น Daily Quest นะฮะ อ่ะมารับ quest ได้ที่ Dream City เหมือนเดิมนะครับ อ่ะคุยกับอลิสตานะครับ คนเดิมเลย อ่ะไปที่จิงกาเบตนะครับจิงกาเบตซิตี้ ใช่ป่ะอ่านถูกป่ะไอ เมืองน้ำแข็งอ่ะเมืองหิมะนะครับผม อ่ะโอเคไปกันเถอะนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ วาร์ปมาแล้วนะครับนี่จำเสียงดนตรีได้ไหม โอเค เอ็น พี ซี อยู่ทางด้านซ้ายบนประมาณด้านบนนะครับ ตรงหน้าประตูเลย นะครับผม สมัยผมเล่นไนท์เอจินะครับผมมาตี Factory อ่ะนี่ไงมาถึงแล้วนะครับ เอ็น พี ซี อยู่ข้างหน้าครับ เป็น เซสนะครับผมเป็นอัศวินนะ เขาให้ทำอะไรเอ่ย ไปยังโบสถ์ ใช่ไหมครับ อืมเข้ามาด้านในนะ เอ็น พี ซี โอ้ยมีคนนอนอยู่ อ่ะวาง candy เข้าไป ลูกกวาดคุกกี้แมนกรีนเบด ไม่รู้เว้ยตอบไปก่อน เอาใหม่ตอบใหม่ตอบใหม่ ตอบข้อหนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเคเรียบร้อยครับ นำไป อ่ะกลับไปที่ Dream City อ๋อเป็น quest ส่งของเฉยๆนะไม่มีอะไรมากนะครับ อืม อ่ะโอเคเราก็แค่อ่าเดินกลับนะครับผม ไปกลับไปที่ Dream City กันนะครับ อ่าโอเคครับ มาแล้วนะครับ มาที่ Dream City อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับไปหา เอ็น พี ซี เราด้านบนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คิดว่ามันเป็น quest ง่ายๆนะ ไม่ยากตรงนี้ อ่าโอเค ถึงแล้วนะครับ วาง candy ลง อ่ะเรียบร้อยครับ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือเงินแสนห้านะ แล้วก็ Innocent Wish อ่ะคิดว่าน่าจะสะสมกันได้เยอะแล้วแหละนะครับผม อ่ะก็มาทำกันนะครับสำหรับ อ่า Daily Quest นะครับผม โอเคผมก็อ่าเดี๋ยวทำ quest คงค้างกันด้วยนะครับ ก็มารับของรับอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ อ่า Innocent Lock นะครับผมตัวนี้ ได้หัวใจเพียบเลยนะครับผม ก็น่าจะหมดแล้วแหละประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของกล่องนะครับผม นี่ครับ จะเป็นกล่องรูนป่ะ Attack ก็เป็นพวกกล่องสุดคุ้มนะครับ เป็น Select Enchant Gift Box นะฮะ ก็ราคา ยี่สิบห้า แมวนะครับผม เปิดมาด้านในเนี่ย มันจะได้รับพวก Enchant Crystal Light นะครับ ตัว อ่า ไอที่เปิดมาเอาแมวแถวสี่ครับ แล้วก็ Mola Gold Coin นะครับผม แล้วก็จะเป็นแพ็คอื่นๆ เป็นแพ็คอาชีพอันใหม่นะครับผม เป็น Hero Class นะครับผม แต่ว่าสิ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือ อ่า Select Enchant Gift Box นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็หมดแล้วมั้ง มีแค่นี้ที่เหลือเป็นของเก่าๆนะครับ ของเดิมๆนะ โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ